สวัสดีค่ะรีวิวสินค้านะคะวันนี้ 3 รูปแบบของสลิงอ่อนโพลีเอสเตอร์ชนิดแบนมีห่วงหัวท้ายเรียกชื่อแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ประสบการณ์ของท่านเท่าที่ท่านมองเห็นนะคะอันนี้เป็นไกด์ให้ก่อนบางทีจะเรียกสายพานยกของผ้าใบยกของ belt ยกของสลิงโพลีเอสเตอร์ double สลิงแฟลตสลิงนะคะสลิงแบนมีห่วงหัวท้ายนะคะเรียกชื่อแตกต่างกันไปแต่วัสดุของเขาก็คือทำมาจากโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์คือใยสังเคราะห์ชนิดหนึ่งที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็รับแรงดึงได้สูงนะคะจึงเหมาะที่จะมาใช้ทำเป็นพวกสายพานยกของหรือลากของได้นะคะเส้นนี้พิกัดรับได้1ตันนะคะ1ตันจะเป็นสีม่วงนะคะสีคือเป็นข้อกำหนดสินค้านะคะว่าแต่ละสีเนี่ยเขารับน้ำหนักได้ไม่เหมือนกันนะคะอย่างเป็น1ตันเนี่ยก็จะเป็นสีม่วง2ตันสีเขียว3ตันสีเหลืองนะคะอันนี้เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกันซึ่งเราเคยคุยไปแล้วนะคะแต่ว่าเราจะมาคุยซ้ำได้แต่วันนี้เพื่อให้มันกระชับดิฉันจะรีวิว3รูปแบบของสลิงแบนมีห่วงหัวท้ายรับน้ำหนักได้1ตันนะคะ1ตันเส้นนี้สีม่วงหน้ากว้างอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะนิ้วครึ่งหรือ35มิลนะคะมีหูทั้งสองข้างหูห่วงแบบนี้นะคะเราเรียกหูนะคะหูทั้งสองข้างแล้วตรงช่วงหูตรงสีขาวเนี่ยนะคะก็เป็นการเย็บรองหูอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงนะคะลดการเสียดสีของช่วงหูนะคะความโตหูจะอยู่ที่30เซนนะคะอันนี้เป็นข้อกำหนดเลยเป็นมาตรฐานของ1ตันเลยว่าหูจะต้องโตประมาณนี้ถึงจะรับน้ำหนักได้นะคะความยาวก็จะมีตั้งแต่1เมตรขึ้นไปนะคะสูงสุดได้ถึง30เมตรเลยค่ะหน้ากว้าง35มิลหรือนิ้วครึ่งนะคะที่ตัวเส้นก็จะมีบอกนะคะมีป้ายบอกเลยว่ารับน้ำหนักได้ที่1ตันแล้วลักษณะการยกแนวๆต่างๆเขารับแรงได้ที่เท่าไหร่นะคะถ้าเราไปยกไปหิ้วแบบนี้นะคะรับหนัก1ตันก็ได้ที่1ตันนะคะแต่ถ้าเรายกตัว U นะคะยกตัว U สินค้าเราก็ต้องชิ้นไม่โตมากนะคะก็บังคับเป็นตัว U ตัว U แบบนี้นะคะจากรับน้ำหนัก1ตันจะเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวคือจากเส้น1ตันตัวนี้ใช้งานแบบนี้จะได้ถึง2ตันนะคะแต่ว่าถ้าสินค้าเรามีความกว้างนะคะมุมเขาถ่างออกนะคะมุมเขาถ่างออกเยอะๆค่ะความสามารถในการรับน้ำหนักก็จะหายไปขึ้นอยู่กับมุมที่ยกด้วยนะคะที่ตัวป้ายจะมีบอกนะคะหรือดูจากแคตตาล็อกก็ได้ แล้วถ้าเราหิ้วหูเดียวแบบนี้นะคะหิ้วหูเดียวลักษณะแบบนี้ก็คือหูเนี่ยไปเกี่ยวตะของเครนแล้วก็ตัวนี้ก็กดทับสินค้านะคะลักษณะใช้งานแบบนี้จากที่1ตัน 1,000 กิโลจะรับได้เพียงแค่800 กิโลนะคะลักษณะการใช้งานนะคะเอามาวางแผนในการเลือกซื้อสลิงผ้าได้ค่ะว่าเราจะใช้ขนาดกี่ตันดีนะคะหรือถ้าท่านไม่ทราบว่าจะเลือกใช้สลิงผ้าขนาดกี่ตันนะคะปรึกษาได้ค่ะแต่ท่านสิ่งที่ท่านต้องทราบนะคะก็คือน้ำหนักชิ้นงานของท่านว่าน้ำหนักชิ้นงานอยู่ที่กี่ตันนะคะแล้วก็ลักษณะการยกการทำงานเป็นแบบไหนนะคะและเดี๋ยวเราจะช่วยคำนวณให้นะคะว่าจะใช้สลิงผ้าขนาดไหนอันนี้รูปแบบนี้นะคะเรียกสลิงแบนมีห่วงหัวท้ายนะคะเวลาสั่งซื้อเข้ามาก็ แจ้งขนาดรับน้ำหนักว่าเป็นกี่ตันนะคะ อย่างเส้นนี้ก็ 1 ตันนะคะ ความยาวค่ะ 1 เมตรค่ะ 1 เมตรก็คือปลายหูสีขาวด้านหนึ่งถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่คือที่ความยาว 1 เมตรนะคะ อันนี้สั่งไปพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็ ที่มาแรงแซงโค้งนะคะ ตัวนี้เป็นสลิงแบนมีห่วงหัวท้าย มีตะขอหัวท้ายค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตะขอ safety นะคะ ตะขอ safety 6-8 นะคะ ก็คือตะขอตัวนี้เป็นตะขอ safety ที่รับน้ำหนักได้ 1 ตันนะคะ เนื่องจากสายเราเป็นสาย 1 ตันนะคะ เพราะฉะนั้นตะขอ safety เราก็ใช้ตะขอ 1 ตันด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นตะขอเกี่ยวหัวท้ายนะคะ เพื่อให้เกี่ยวงานได้ง่ายขึ้นนะคะทำงานในที่แคบก็เกี่ยวแล้วยกเลย หรือไม่ก็ ชิ้นงานมันมีคมนะคะ มันมีคมมันลบคมไม่หมด ถ้าเราใช้หูเขาเพียวๆแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะเสียดสีทำให้หูขาดได้ เพราะว่าเขาเป็นเส้นใยสังเคราะห์ เราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราใส่ตะขอตัวนี้เข้าไป หรือบางทีงานที่ลูกค้าซื้อส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะไปยกแบตนะคะ พวกแบตเตอรี่ซึ่งมันจะมีพวกน้ำกรดเป็นสารเคมีอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้กัดกร่อนต่อเส้นใยโพลีเอสเตอร์ได้ แก้ปัญหาโดยการใส่ตะขอเข้ามานะคะ เกี่ยวแล้วก็ยกได้เลยนะคะ เกี่ยวยกได้เลย หรือบางชิ้นบางอย่างทำงานก็เกี่ยวลักษณะแบบนี้ แล้วแต่ออกแบบแล้วแต่ดีไซน์เลยนะคะ อันนี้เราจะเรียกสลิงแบนมีตะขอหัวท้าย เช่นเดิมคือน้ำหนักได้ที่ 1 ตันนะคะ ความยาวเส้นนี้คือ 1 เมตรนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ 2 รูปแบบแล้วนะ อันนี้มีหู 1 ข้างใส่ตะขอ 1 ข้างเห็นไหมคะ มันไม่ได้ว่ามีแบบเดิมๆอย่างเดียวนะคะ มีหู 1 ข้างนะคะ ใส่ตะขอ safety 1 ข้าง เวลาเรียกก็แจ้งเลยค่ะ บอกว่ารับน้ำหนักได้ 1 ตันมีหูข้างหนึ่งนะ ใส่ตะขอ safety ข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาใส่ตะขอเนี่ยเนื่องจากเป็นสาย 1 ตันนะคะ ตะขอที่เราใส่ก็จะเป็นตะขอ 1 ตัน เส้นนี้ความยาวทั้งเส้นนะคะ จะอยู่ที่1.50 เมตร อันนี้ลูกค้าอยู่ จังหวัดอะไรเนาะ อยู่โคราชค่ะ พี่น้องชาวโคราชนะคะ ให้การอุดหนุนตัวนี้ขึ้นมาเข้ามานะคะไปยกเครื่องจักรก่อนหน้านั้นซื้อเป็นมีตะขอเข้าไปแล้ว 12 เส้น วันนี้รับเพิ่มอีก 12 เส้นนะคะ ใส่ตะขอข้างหนึ่งแล้วก็มีหูห่วงข้างหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ท่านมีอยู่แล้ว แล้วก็ หน้างานนะคะไม่ได้ใส่ตะขอหรืออะไรก็สเก็นพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะ ตัวนี้เรียกสเก็นโอเมก้าค่ะ สามารถที่จะถอดสลักได้นะคะ ถอดสลักด้านข้าง โอ้ยหมุนแน่นเลย ถอดสลักด้านข้างแล้วก็สอดใส่ได้เลยนะคะ ก็ดัดแปลงใช้งานหลากหลายรูปแบบนะคะค่ะ วันนี้รีวิวเท่านี้นะคะ 3 รูปแบบของสลิงอ่อนโพลีเอสเตอร์นะคะ อธิบายให้ทราบชื่ออีกครั้งหนึ่ง อันนี้เรียกชนิดแบนมีตะขอหนึ่งข้าง มีหูห่วงหนึ่งข้างนะคะ อันนี้เรียกมีตะขอสองข้าง ตะขอ safety นะคะ ส่วนเส้นนี้ก็มีหูสองปลายทั่วไปที่จะใช้กันคือแบบนี้ แล้วก็คำถามเพิ่มเติมก็คือว่า มีอายุการใช้งานไหมนะคะ ในส่วนของสลิงโพลีเอสเตอร์ อันนี้แจ้งตรงนี้ก่อน สลิงโพลีเอสเตอร์ไม่มีอายุการใช้งานนะคะ พวกนี้เขาทนความร้อนได้ใช้งานใต้น้ำได้ สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการใช้สลิงอ่อนโพลีเอสเตอร์ก็คือระวังอย่าให้โดนคมแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ใช้งานได้นานมากๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วจะมารีวิวให้ดูกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ